จากผลของคดีการเมือง 4 คดีเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ถือว่าไม่มีคดีไหนพลิกเกินความคาดหมายที่หลายฝ่ายจับตาก่อนหน้านี้ เริ่มตั้งแต่กรณีแรกที่ทักษิณชินวัตร อดีตนายกได้รับการประกันตัวในคดีความผิดอาญามาตรา 112 กรณีที่ 2 คดียุบพรรคก้าวไกล ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาครั้งต่อไปในวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 และนัดให้คู่กรณีเข้ามาตรวจพยานหลักฐานวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ กรณีที่ 3 คดีเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี โดยศาลรัฐธรรมนูญให้หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน และกำหนดนัดพิจารณาคดีวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 กรณีที่ 4 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2560 ทำให้คดีนี้ถือว่าเป็นคดีเดียวที่ได้ข้อยุติไปแล้ว อย่างไรก็ตามพลันที่ทักษิณได้รับการประกันตัวในคดีมาตรา 112 ทำให้หลายฝ่ายจับตาไปที่กระบวนการพิจารณาคดีครั้งนี้ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลพอสมควรทำให้ทักษิณยังมีอิสระต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองในนามส่วนตัวเหมือนที่ผ่านมาอย่างเช่นเมื่อช่วงค่ำวันที่ 18 มิถุนายน ทักษิณได้เดินทางไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพบิดาของเมอียูแกนนำเสื้อแดงที่จังหวัดชลบุรีและก็มีกระแสว่าหลังจากนี้จะเตรียมลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมเพื่อพบกับนักการเมืองในตระกูลสะสมทรัพย์เช่นกัน ทำให้ประเด็นที่ทักษิณได้รับการประกันตัวก็เป็นเครื่องการันตีว่าดีลใหญ่ครั้งนี้ยังคงอยู่ต่อไปหลายฝ่ายจึงประเมินไปที่กลยุทธ์รัฐบาลเพื่อไทยจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเพราะหลังจากนี้ไปอาจได้เห็นบทบาทของทักษิณในมิติต่างๆมากขึ้นท่ามกลางกระแสว่ามีแกนนำกลุ่มต่างๆได้แวะเวียนเข้าพบอดีตนายกที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่เป็นระยะ ขณะที่อีกด้านเศรษฐาทวีสินยังต้องลุ้นคดี 40 สว ที่ยื่นเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะจนถึงขณะนี้ยังต้องฝากแนวทางต่อสู้คดีไว้กับวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีโดยแนวโน้มของคดีก็มีสัญญาณออกมาว่าค่อนข้างไปทางบวกมากกว่าลบ แต่หากจำได้ก่อนการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ก็เคยมีกระแสออกมาว่าทักษิณได้ออกแบบการทำงานไว้ชัดเจนว่าจะให้เศรษฐาอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ส่วนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรให้ประจำการอยู่ที่พรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันที่ผ่านมาก็มีมุมมองจากนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์หลายสำนัก พยายามชี้ทางให้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนยุทธศาสตร์การสร้างพรรค โดยปรับให้แพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แสดงบทบาทในฐานะผู้นำการเมืองรุ่นใหม่ให้เกิดขึ้น เพื่อให้เพื่อไทยเป็นแนวทางเสรีนิยมประชาธิปไตยมากกว่าถูกมองว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ เพื่อเร่งปรับยุทธศาสตร์ของพรรคในการต่อสู้กับพรรคก้าวไกลในวันข้างหน้า เรื่องนี้เองที่ทักษิณใช่ว่าจะมองว่าไม่เห็นปัญหาความตกต่ำของพรรค แต่เงื่อนไขดีลใหญ่ที่ผ่านมาเหมือนเป็นไฟบังคับ ที่ทำให้ทักษิณต้องกระโดดเข้ามาช่วยประคับประคองรัฐบาลเพื่อไทย นอกจากนี้ในช่วงที่ขั้วอนุรักษ์นิยมต้องการยื้ออำนาจให้อยู่ในการควบคุมต่อไป ก็จำเป็นต้องใช้บริการของทักษิณและพรรคเพื่อไทย ก็เพราะเป็นพรรคการเมืองในเครือข่ายอนุรักษ์นิยม ยังมีคะแนนนิยมสู้พรรคก้าวไกลไม่ได้ สังเกตได้จากผลการสำรวจความนิยมของพรรคการเมืองของสำนักโพลไม่แตกต่างกัน โดยมักระบุว่าพรรคก้าวไกลมีความนิยมลำดับหนึ่ง ตามมาด้วยพรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคอนุรักษ์นิยม อาทิพรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาธิปัตย์ แต้มการเมืองลดลงอย่างเห็นได้ชัด ที่ผ่านมาจึงได้เห็นทักษิณลงทุนเดินสายหลายจังหวัดเพื่อพบบ้านใหญ่ทางการเมืองในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นสูตรที่หลายฝ่ายมองว่าคล้ายกับความเคลื่อนไหวในช่วงพรรคไทยรักไทยเคยรุ่งเรือง ต่อการควบรวมอำนาจต่างๆเข้ามาอยู่กับพรรค แต่สำหรับสถานการณ์เฉพาะหน้าของพรรคเพื่อไทย ก็ยังจำเป็นต้องผนึกกำลังกับพรรคเครือข่ายอนุรักษ์นิยม ในการสู้กับพรรคสีส้มต่อไปทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของทักษิณนับจากนี้ จะเป็นจุดชี้วัดความสำคัญ บ่งบอกถึงดุลยภาพอำนาจของรัฐบาลในอนาคตแน่นอน